สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอเอกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเอได้นะคะ ฝักลิ้นฟ้าหรือที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะฝักเพกาค่ะ นั่นน่ะคือแล้วแต่ว่าแต่ละภาคเขาเรียกยังไงแบบไหนนะคะ นี่เมื่อวานไปตลาดมาแล้วได้มาอ่อนๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ๋จะบอกว่ามี ทำยังไงนะคะ ไม่ให้มันขมเนาะมันจะมีวิธีการทำไม่ให้มันขมอยู่ไอตัวนี้ถือว่าเป็นยาด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เอ๋จะแกงให้พ่อกับแม่นะคะพอดีแม่เขาดูคลิปของคนน้องคนนี้แล้วเขาอยากทานเขาไม่ได้ทานนานแล้วพอดีเมื่อวานไปตลาดแล้วเดินแล้วเจอนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำให้เขาทานกันไปเลย
มาจ้ะเริ่มต้นจากการที่เรานะคะ หั่นฝักเพกาของเราหรือฝักลิ้นฟ้าของเรานะคะ เป็นท่อนๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปย่างในกระทะ แต่ถ้าพี่ๆบ้านไหนมีเตา ที่มันเป็นเตาแก๊สหรือเตาถ่านอะไรเงี้ยก็สามารถจะย่างได้ทั้งฝักเลยนะคะ เอาที่สะดวกเนาะแต่อย่างของเอจะเป็นไม่มีเตาแบบนั้นเอก็เลยต้องตัดให้มันเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปใส่ในกระทะแล้วก็ย่างได้ง่ายขึ้นนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยอ่อนๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปย่างไฟกันไปจ้า
ต้นจากการที่เรานะคะย่างนะคะ เราจะเอาตัวฝักเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าตัวนี้นะคะ เอามาย่างก่อน นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ เร็วหน่อยก็ใช้วิธีการย่างเตาแก๊สอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอให้ข้างนอกมัน จะเพิ่มความหอมแล้วก็ลดความขมลงได้บ้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้อง ทำเดี๋ยวเราจะมีวิธีลดการขมได้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะย่างก่อนนะจ๊ะ ย่างติดไม่ไหม้เลยค่ะเพื่อนไม่ต้องกลัวว่ามันจะขมไหมอะไรไหมอย่างนี้นะ มันก็จะเพิ่มความหอมให้เวลาเราไปแกงนะคะย่างเลย นี่นะคะเพื่อนๆย่างให้มันแบบไหม้เบิร์นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ย่างไปเลยนะคะ นี่ก็น่าจะได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้เนี่ยจะทำให้ ตัวลิ้นฟ้าตัวเพกาของเราเวลาไปแกงเนี่ยนะคะ มันจะหอมด้วยนะคะ เวลาแกงเนี่ยมันจะได้กลิ่นความแบบว่า ความหอมของตัว ฝักเพกาฝักลิ้นฟ้าของเราด้วยนะคะ หลังจากนี้นะคะ เอกก็จะเอามาแช่น้ำแล้วก็ขูดอีตัวดำๆนี้ออกนะคะ นี่ นะคะ ปึ๊บ นี่นะจ๊ะ ขูดขูดขูดออกเลย ไม่ยากไม่ยาก โอเคเดี๋ยวไปขูดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มันจะนิ่มๆนุ่มๆ เดี๋ยวขอไปขูดเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคจ้าเพื่อนๆนี่เราก็ได้มาแล้วนะคะตัวฝักเพกาฝักลิ้นฟ้านะคะที่เราล้างแล้วนะคะย่างแล้วก็ล้างน้ำแล้วนะจ๊ะนี่หน้าตามจะประมาณนี้นะคะ มันจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะและลดความขมได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้มันลดความขมได้เพิ่มขึ้นเดี๋ยวจะหั่นก่อนนะ แบบนี้แล้วเราก็หั่น เป็นชิ้น ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่ นะคะ มันจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆวันนี้มัน มาแกงในครัวนะไม่โฟกัส นี่นะประมาณนี้ นี่ หั่นประมาณนี้นะคะหั่นไปเลย แล้วหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไป แช่น้ำเกลือ นะคะ นี่ หลังจากนี้เราก็ไปแช่น้ำเกลือ โอเคเดี๋ยวหั่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
หลังจากที่เราได้ตัวเพกาที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแช่เกลือกันนะคะ ปริมาณเกลืออย่างของเอจะใช้ประมาณเกือบครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าพี่ๆใช้ ถ้าสมมติว่าพี่ๆแกงเยอะกว่านั้นก็ใช้เยอะกว่านั้นนะคะ ก็กะดูนะคะ กับปริมาณที่เราแกงนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ เราจะแช่ไว้นะคะ ในน้ำเกลือประมาณ 5-10 นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็บีบน้ำออกแล้วเราเอามาแกงได้เลยจ้ะ
เริ่มจากนะคะ เอ๋ตั้งพริกแกงนะคะพริกแกงนี่เพื่อนๆไปดูสูตรได้จากที่ไอ้นี่เลยนะพริกแกงเขียวหวานนะคะเราจะใช้พริกเขียวผสมกับพริกแดงแต่ว่าเราจะแกงถ้าเป็นแกงตัวเนี้ยเอ๋จะแกงให้ไม่เผ็ดเพราะว่าไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็แกงกับปลาดุก นะคะนี่แกงกับปลาดุก เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือ นี่ นะคะ1ช้อนชาติดพูนๆหน่อยก็ได้นะคะจะได้เข้มข้นนะคะตามด้วยกะปิเหมือนเดิมนะคะ กะปิประมาณนี้ ประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆหน่อยๆนะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะเพื่อนๆอันนี้หางกะทินะ ตอนเพื่อนๆปั่นพริกแกงนะคะลองไปดูได้ในคลิปของแกงเขียวหวานนะคะปั่นพริกแกงเอ๋จะใช้หางกะทิที่เราคั้นแล้วเนี่ยเอาไปปั่นเพื่อให้ยังคงความเข้มข้นไว้นะคะ โอเคมาฮะน้ำแกงเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ สีมันจะไม่ได้แดงมากนะคะเพราะว่าในสูตรพริกแกงของเราอะที่เพื่อนๆลองไปดูถ้าเป็นพริกแกงออกเป็นพริกแกงเขียวหวานพริกแกง น้ำยากะทิอะไรอย่างเงี้ยเอ๋จะตัดด้วยพริกเขียวตลอดนะคะพริกจินดาเขียวเม็ดเล็กพริกขี้หนูเขียวเม็ดเล็กได้หมดนะคะส่วนความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรอย่างงี้นะ อ่ะโอเคอ้าวแล้วทำไมมันหยุดไปแล้วล่ะ อ่ะ เดือดแล้ว นะจ๊ะใส่เลยครับนี่อุ้มๆอย่างนี้เลย นะคะ ใส่เลย ปึ๊บ ไม่ยากค่ะเพราะว่า วันนี้ของมัน สุกง่ายแกงง่ายนะคะมีก็แต่ไอตัว ไอฝักลิ้นฟ้านั่นแหละฝักเพกานั่นแหละที่เราต้องเตรียมเขาหน่อยนะคะ อันนี้เอ๋ใช้หางกะทิอยู่นะยังเอ๋ยังไม่ใส่หัวกะทินะหัวกะทิจะใส่ที่หลัง นะคะ หัวกะทิเราจะใส่ที่หลังเลย อ่ะกดให้มันจมลงไปในน้ำหน่อยแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาน่องเลยเจ้า ปิดเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะว่าปรุงยังไงต่อนะ โอเคดูเหมือนจะเดือดแล้วนะคะนี่ นะคะเอจะไม่เคี่ยวกะทินะคะ เพราะเอไม่อยากได้กะทิที่มันลอยตัวแตกมันน้ำมันเยิ้มนะคะ เวลาเอแกงเอจะไม่เคี่ยวกะทิเลยที่บ้านเอนะคะนี่ คือปลาดุกเนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้ว นะคะทีนี้ก็จะปรุงเลย มา เริ่มที่อะไร เมื่อกี้เราใส่เกลือ1ช้อนชาบุญพูแล้วเนาะ แล้วเอกก็จะปรุง น้ำปลาลงไปหน่อยนึง นะคะ น้ำปลาหน่อยนึง น้ำตาลทรายตัดนิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะเพื่อนๆเพราะว่าตัวกะทิมันหวานอยู่แล้วนะคะน้ำตาลทรายนิดหน่อย1ช้อนชาแต่ไม่ต้องพูนนะคะ1ช้อนชาแค่นั้นนะคะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยชูรสนี่ใช้แค่ครึ่งช้อนชา ไม่ถึงดีหรอกปลายๆนะคะ ใส่มากมันก็จะเฟื่อนแต่ถ้าไม่ใส่เลยเดี๋ยวก็ จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันขาดแย่อย่างไปนอ <laughs> อ่ะ นี่นะจ๊ะ หลังจากนี้ ใส่ ตัว ฝักเพกาฝักลิ้นฟ้านะคะที่เราย่างแล้วล้างน้ำเกลือแล้วใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป ปึ้ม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 ไอ้ยะ ไอ้อย่างคือหน้าตาลเต้ นี่ นี่จ้า ใส่ลงไป ที่เอ๋ใส่ตอนขั้นตอนนี้อ่ะเพราะว่าเอ๋อยากให้ตัวน้ำแกงอ่ะไอตัวฝักเพกาที่เราย่างแล้วอ่ะอมน้ำแกงของเรานะคะอ่ะนี่นะใส่ลงไปได้เอ๋ปิดฝาอีกหน่อยนึงนะคะปิดฝา โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำไงต่อนะ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่หัวกะทิเดี๋ยวเอขอชิม นิดนึงก่อนนะ ใส่หัวกะทิ นี่ ขออนุญาตชิมนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนๆ น้ำลายแตกอ่ะ <laughs> ในน้ำไม่ขมไม่อะไรเลยนะเดี๋ยว อยากรู้ว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ เพื่อนๆอย่าทิ้งไว้นานมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปลาดุกกับเนื้อมันอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเละ เฮ้ยไม่ขมเลยนะ โอเค สูตรนี้ผ่านสูตรนี้ผ่านจ้ะ ดีเลย สดคู่กับน้ำแกงนะจ๊ะ อร่อยว่ะ เอาจริงๆเอ๋เคยกินครั้งแรกนะเนี่ย เฮ้ยดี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 ทำได้ทำได้สูตรนี้ผ่านเพื่อนๆอ่ะนี่นะคะ หางกะทิที่เอ๋แยกไว้เอ๋ใส่เลย เออดีอ่ะ เฮ้ยอร่อยอร่อย ฟุกปะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่อร่อยเลยอ่ะ นี่ โอเคเดี๋ยวรอให้หัวกะทิเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาใส่ใบวันนี้เอ๋จะใส่เป็นใบยี่หร่านะคะ อร่อยแฮะ ไม่เคยทานเลยอ่ะอร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยวรอเดือดนิดนึงนะคะแล้วมาใส่ใบยี่หร่ากันนะ โอเค เริ่มเดือดปุ๊บๆนะคะ หัวกะทินี่คือตั้งให้ มันเดือดสุกอะค่ะแต่จะไม่เคี่ยวจนมันแตกมันนะคะ นี่ วันนี้เราแกงไม่ให้เผ็ดมากนะคะ อร่อยแฮะ เอาจริงนะ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกในการทำและทานเลยนะเนี่ย ไม่เคยเลยอะไม่เคยทานอย่างนี้เลยอะเพราะรู้สึกว่าแบบในความทรงจำของเราอะตอนเด็กอะมันคือ ไอผักอันเนี้ย ผักลิ้นฟ้าผักเพกาอะไรของเขาเนี่ยเอ๋รู้สึกว่ามันน่าจะขมอะ เอ๊หรือเรามาถึงจุดที่เรากินอะไรก็ไม่ขมแล้ววะ เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยกว่าที่คิดแฮะ ตอนแรก เข้าใจว่าแบบ มันจะแบบหยีๆป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ยแต่อร่อยแฮะ อร่อยเลยแล้วก็ มีความหอมเพราะว่าเราเอาไปย่างมาแล้ว นะคะ นี่เดี๋ยวนี้จะใส่กับใบยี่หร่าเดี๋ยวใส่เลยนะนี่ แต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าส้มนะคะกับใบยี่หร่า ล้ำเจ้านี่ใส่ไป สูตรพริกแกงนะคะเพื่อนๆไปดูในไอตัวพริกแกงเขียวหวานเนอะ เงียบห้อย นี่ เท่านี้เลยง่ายๆนะคะ ไอ้ยะ วันนี้พ่อทานข้าวเยอะแน่เลยอ่ะ เขาชอบเขาบ่นอยากกินมาหลายวันมากแล้ว นี่ โอเค นี่นะคะ เหียบห้อย นี่ โอ้ยน่าทานแฮะ แล้วอร่อยด้วยเรื่องของเรื่อง นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เดี๋ยวให้แม่ นี่ค่ะ ไปเดี๋ยวไปตักใส่ชามให้ดูกันนะคะ เฮ้ยดีอ่ะ เย่เราก็ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ แกงอะไรนะแกงปลาดุกนะคะใส่อะไรอ่ะ นี่แกงปลาดุกใส่ ฝักเพกานะคะนี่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  นี่นะคะ มันไม่ขมอย่างที่เราคิดนะเพื่อนๆ อันนี้คือครั้งแรกของเอ๋นะครั้งแรกที่ เอ๊ะร้อน เพื่อนๆน่าจะเริ่มชินกับเอ๋แล้วล่ะ นะคะ นี่นี่นี่ เฮ้ยมันไม่ขม มันไม่ขมนะ นี่ สูตรนี้ใช้ได้ ย่าง เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะสูตรนี้ใช้ได้ผ่าน เมื่อวานเดี๋ยวก็ลองเซิร์ชดู ว่าเขาทำยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย สูตรนี้ผ่าน และอร่อยด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะ เพื่อนๆเวลาปิดฝาแกงแล้วอ่ะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะเดี๋ยว ปลาดุกเราจะเละเนาะ อร่อยอ่ะ ดีอ่ะ ลองไปทำทานกันนะคะ สูตรพริกแกงนะคะเพื่อนๆอยู่ใน แกงเขียวหวานนะคะจะมีบอกว่าใส่อะไรมากอะไรน้อยยังไงแบบไหนนะคะสูตรพริกแกงเดียวกันเลย นะคะอร่อยอร่อยอร่อย ดีเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง ดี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  ดีเลยโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มาแชร์เมนูง่ายๆก็ไม่ง่ายหรอกนะจริงๆอ่ะแต่ก็ มันมีเทคนิคในการทำให้มันแบบว่าอ่ะไม่ทำยังไงไม่ให้ขมอะไรยังไงอะไรแบบเงี้ยเพื่อนๆลองไปทำดูเนาะว่าจะได้ผลแบบเอ๋ไหม แต่เนี่ยเอ๋ก็ลองแบบว่าลองผิดลองถูกเฮ้ยมันได้อ่ะโอเคเลยแล้วอร่อยด้วยอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เอ๋ขอตัวไปจัดสำรับให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่ต้องทานยานะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบการทำอาหารสไตล์เอ๋นะคะ เอ๋ฝากติดตามเพจกินไรดีกับชฎานะคะ แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube นะคะ กินไรดีกับชฎานะคะ เข้าไปติดตามแล้วก็ฝาก Subscribe นะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เอ๋แชร์ เทคนิคการทำอาหาร หรือว่าเอ๋พาไปเที่ยวตรงไหนยังไงแบบไหนกับพี่เปานะคะ ฝากไว้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อร่อย ใช้ได้สูตรนี้ใช้ได้ ไปแล้วค่ะ